ยังมานี่
สวัสดีจ้า พี่น้องทักทายเนาะจ้ามื้อนี้ก็มาหว่านข้าว หว่านข้าวพี่น้อง เป็นฤดูทำนาเนาะพี่น้อง สาว WANNA พาเลาะทุ่งเหรอจ้าซอยกันดีดีเด้พี่น้อง อันนี้ก็16ไร่เนาะพี่น้องเนาะ ไปเอาลงไปจ่ายเอาเอ็มร้อยเอาสปอนเซอร์ลงไป นี่ละพี่น้อง ปูนสุดแดง แหยม <laughs> แหยมยโสธรฝนก็สิตกพี่น้องเอ้ยแหล่มาเหมือนแล้วพุ่นน้ำก็หงเปิงเปิงอยู่พี่น้องละเบิ่งเมื่อคืนนี่ก็ตกแห้งคักพี่น้องเอาบ้านซอยกันซอยกันให้สุดท้ายแล้วสิต้มไก่สู้กินมีแต่โตซ้ำกำปั้นนี่ล่ะ ต้มไก่น้ำปลาเนาะมีหยังลูกสิบ้านเข่าซอยติลูกไอเตรียม
ไอ้จันมาลงเขียวสองหลังสี่เครื่องสองตัว
เตรียมพุ่นบู๊ยแบกพี่น้องเอ้ยใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้สิเป็นความจริงแล้วอันนี้ก็ว่าแม่นไห้น้อยๆเด้พี่น้องไห้บักใหญ่น้ำแค่พางๆอยู่หุ่นพี่น้องหลายคักหลายเนี่ย ฝนฟ้าก็แหล่มาหมดแล้ว นั่นล่ะมันจังเกิดดี ก่อน โอ้ พูดอ่ะ
เขาจะเตอเดินบอกปลูกมันวะ เป็นแดง ปีไม่แห้งเลย ฮะ เดียวดิ เนี่ย
ปีนมันก็น่ะ ปอนอ ปลูกเหนียว <laughs> ไอ้เตรียม เตรียม เตรียมมาแม่เตรียม เตรียมมาเร็วเตรียม ซอยกันซอยกัน แดงจึ้งคืงอยู่พุ่น มันจังเกิดดี คลิปนี้ก็จบแค่นี้เนาะจ้า ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามให้WANNA Channel นี่เด้อจ้า คลิปนี้ก็จบแค่นี้เนาะจ้า สวัสดีจ้า